กลายเป็นเรื่อง Talk of the Town นะครับ เมื่อมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอทางอินเทอร์เน็ตหลายๆคลิปด้วยกัน
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายพลทหาร
ครับ
ล่าสุดมีสองคลิปที่เป็นเรื่องที่โจษจันกันมาก
ครับ
คลิปแรกคือมีการอ้างว่าพลทหารที่ถูกทำร้ายสองคนนะเป็นพลทหารที่สูบบุหรี่
ครับ
แล้วปรากฏว่าไม่ยอมรับ
ก็ลงโทษซะ
ก็ลงโทษซะด้วยความรุนแรงเตะต่อยกระทืบเต็มที่
สหบาทา
อ่า คลิปที่สองเป็นคลิปที่อ้างว่าพลทหารคนนั้น
ครับ
ไปหาเรื่องกับชกท้าตีท้าต่อยกับคนในกองร้อย
ฮะ
แล้วก็การลงโทษก็คล้ายคลึงกันก็คือว่ามีการทำร้ายร่างกายเตะต่อยกัน
ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนแล้ว ปัจจุบันท่าทีของกองทัพบกกับกรณีนี้เป็นยังไงครับ
ครับผมก็เอาคลิปสองคลิปนี้ก่อนนะฮะก็คือว่า สถานที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะฮะซึ่ง ล่าสุดเนี่ยทางกองทัพก็ได้มีการสั่งลงโทษผู้บุคคลที่เกี่ยวข้องในคลิปนะฮะโดย ในที่นี้หมายถึงครูฝึก
ครับ
ครูฝึกครูผู้ช่วยฝึก
อ่า
นะฮะลงโทษไปแล้วก็โดยการสั่งขังจำคุกนะฮะส่วนไอ้เรื่องของ
อ่า
ในอันนี้คือในเรื่องของทางวินัยการลงโทษทางวินัย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดการลงโทษในทางอาญาในกรณีการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันก็ต้องไปดำเนินการคดีอีกอีกอีก
อีกส่วนหนึ่ง
อีกอีกอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
นะฮะ แต่สิ่งที่น่าสนใจล่าสุดในขณะนี้ก็คือว่าการออกมาให้สัมภาษณ์ของ พลเอกประยุทธ์นะฮะผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยได้ออกมายืนยันว่าการกระทำเช่นนี้ถือว่าเป็นภัยร้ายแรงของกองทัพ
ครับ อืม
เพราะว่า กองทัพเองก็ไม่มีนโยบายที่ให้ใช้กำลัง ในการลงโทษ
ที่ ที่ได้ยินมาคือว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่ครูฝึกจริงๆ
ไม่ใช่
แต่เป็นเพียงครูผู้ช่วยฝึก ซึ่งก็คัดเลือกเอามาจากพลทหารเกณฑ์นี่แหละ
อ่า
ที่ฝึกเสร็จไปเมื่อผลัดที่แล้วสามสี่เดือน
แค่สัก สามเดือน สามสี่เดือน
ก็เอามาเป็นผู้ช่วย
ซึ่งตรงนี้เราน่าสนใจฮะก็คือว่าเกณฑ์ของการคัดเลือกบุคคลที่มาเป็นครูผู้ช่วยฝึกเนี่ย
ครับ
มีหลักเกณฑ์ในการคัดยังไง
อ่า
เพราะว่าคนที่มาเป็นผู้ช่วยฝึกเนี่ยมันต้องอ่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเป็นทหารเกณฑ์ที่ผ่านการฝึกอ่ามาแค่สามเดือน ซึ่งในตรงนี้มันจะผ่านในเรื่องของจิตใจการบีบคั้นของจิตใจมาผ่านประสบการณ์อะไรต่างๆมา ตรงนี้มันก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการเอาคืนไง
อืม
เอาคืนเมื่อถามว่าคนที่มี รับรับทหารใหม่เข้ามาเมื่อมีเหตุการณ์หรืออะไรกู
ครับ
แบบพูดง่ายๆหยาบๆว่ากูเคยโดนไงมามึงก็โดนอย่างนั้นซะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่า
รับน้อง อืม ก็ทำให้คนค่อนข้างกลัว ซึ่งจริงๆเนี่ยการลงโทษของวินัยของทหารเนี่ยก็จะมีตามระเบียบแหละ ลงโทษด้วยการออกกำลัง
ใช่
จนถึงหนักที่สุดก็คือขึ้นสู่การสั่งขังขังคุกทหารนั่นเอง
ครับ ครับผม
ซึ่งก็คนก็มองว่าไม่ว่าจะมีความผิดพลาดยังไงเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ควรที่จะลงโทษถึงขั้นลงไม้ลงมือ แต่ควรจะใช้โทษทางวินัยทหารเข้าไปจัดการ
ใช่
และด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย ทำให้เห็นว่าผู้ปกครองเนี่ย ถึงกลัวนะไม่กล้าส่งลูกไปเป็นทหาร
กลัว ซึ่งตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันมันจะมีประโยคทองหรืออยู่ประโยคนึง
อ่า อ่า
คุณอ่าตามสโลแกนของกองทัพที่ออกเคยเอาเอามาประจำภายในช่วงที่มีการเกณฑ์ทหารคุณคงเคยได้ยินนะคุณอาทิตย์คุณ
ครับ อ่าครับ
เคยจะได้ยินนะคือว่าเป็นเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด
ได้มาเยอะเลยนะถ้าเกิดสองคลิปเนี่ย
ถ้าเกิดจะเอาสองคลิปนี้มาเป็นมาตรฐานนี้คงมาได้ได้มาเต็มเต็ม
อ่า
ซึ่งตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการการกลัวไงหวาดกลัวว่าจะเป็นอย่างนี้ไง
ครับ
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ผมคิดว่าทางกองทัพเองจำเป็นจะต้องต้องล้างภาพต่างๆเหล่านี้ให้ได้ ถ้าเกิดว่าทำได้อย่างที่ผบ.ทบ.พูดนะ ประกาศออกมาก็เชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ยกองทัพเรา ก็น่าน่าจะมีคนผู้ชายไทยเนี่ยที่จะวัยถึงเกณฑ์เนี่ยน่าจะพร้อมที่จะเข้าไปรับใช้ชาติ
อืมต่อไปก็คงจะไม่ต้องมีการยัดเงินอะไรเพราะว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักเหมือนกันที่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยไม่อยากส่งลูกให้เป็นทหารเกณฑ์เพราะต้องโดนอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ครับ ครับ
แล้วเขาบอกว่าไอ้กรณีอย่างเงี้ยเกิดขึ้นทุกวันเหมือนแผ่นดินไหวแหละ
ครับ
แค่ว่ามันออกมาเป็นข่าวหรือเปล่าแค่นั้น
ใช่
ดังนั้นทางทหารทางผู้บริหารกองทัพจำเป็นต้องเร่งล้างภาพแล้วก็อย่าให้เพียงคำพูดพวกนี้เป็นเพียงคำพูดลอยๆแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นนะครับ